Actually, you need to take off head I hat. Yes. เรือมาถึงแล้วนะคะ นั่งแล้วเราจะไปคุ้งบางกระเจ้าค่ะ ขอเป็นบรรยากาศบนเรือนะคะ อัตราค่าบริการคนละสี่บาท ทางก็จะมีพี่ๆมอเตอร์ไซค์เข้ามา ตอนนี้เราก็ออกเดินทางแล้วนะคะโดยเรือกำลังจะไปที่ท่าข้ามกำลังจะข้ามฟากเรือนะคะ เราข้ามเรือมาถึงวัดบางน้ำผึ้งนอกแล้ว ตำบลบางน้ำผึ้ง อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการนะคะ เดี๋ยวเราจะกำลังจะขึ้น ขึ้นฟากนะคะ ข้ามฟากเรือ คุณพี่จ่ายเงินที่ไหนอะ
จ่ายตังค์ด้านบนเลยจ้าพี่จ้าเก็บตังค์ด้านบนนะครับท่านละห้าบาทนะจ๊ะ
ระวังนะ be careful นะคะ ถึงแล้วนะคะ ข้ามมาแล้ว อัตราค่าบริการคนละห้าบาท ผู้ใหญ่ห้าบาท You will pay for me?
Uh, yes, I have a lot. I don't want. Uh, high. How much?
สิบบาท ten บาท สองคนค่ะ แล้วไปไหนต่ออ่ะ เอ่อ you can um you can respect uh the Buddha image.
Yes, not a problem.
Okay. Can we visit here before? Because I want to respect Buddha image.
Yes, but
โอเค นี่ไงเช่าจักรยาน โอเค we we are not hurry, right? You are free all day, right?
yes, yes.
Okay, we spend time at here all day. โอเคนะ ถ้าอย่างนั้น ถ้าอย่างนั้นเข้าไปเถอะ นมัสการ เราจะเข้าไปนมัสการเข้าทางไหนอะ มา for เอ่อ please this way please follow me นะ เราจะเข้าไปกราบสักการะองค์พระพุทธรูปนะคะ วันนี้วันอาทิตย์หลวงพ่อโสธร ไม่มีอะไร
What?
คุณพี่ข้างบนมีอะไรคะ โทษนะคะ คุณพ่อข้างบน มีพระองค์ใหญ่เลยใช่ไหม ขึ้นไปได้เลยเนาะ โอ้ขอบคุณค่ะ เอ้า อันนี้เขาไม่ให้ขึ้นนี่ ขึ้นได้ใช่ไหม หนูเปิดขึ้นได้เลยใช่ไหมคะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
He, he ignore you. <laughs>
อืม
Where you go?
Up
Oh, okay.
ใส่ He said it has big Buddha. Yes, for respect. นี่ไงเฮียนะคะ เรามีพระองค์ใหญ่ อุ้ยหึอะไรอะนก หลวงพ่อมงคลสมุทรพุทธนี โอเค สวยมาก มีสองต้องไปหาประวัติก่อน โอเค Actually, you need to take off head I hat. Yes, when you อ่ะ
No, like this.
Really, really หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามอ่ะเต็มตัวนะ full body นะ มาทางนี้ this way หนึ่งสอง เอา
Very hot.
ทำไมช้า
I can't. I can't open my eyes.
หนึ่งสอง โอ๊ยทำไมช้าน่ะ It's slow. It was slow shutter.
Yes, because I uh, now I delete the memory is full.
Go to down.
Okay, because I think not allowed uh, go up, you know,
Hmm?
not allowed to come to here.
Yeah, not allowed. Huh?
I know, not allowed to come to up here.
Yes.
How
Cannot.
how you can <laughs> come to here? I think
Can.
no.
Can. It's up a temple.
Oh,
Some temple can, some temple cannot.
okay.
Okay, and I I would like to go to this. First, we need to take off shoes. โอ้นี่ก่อน Take a stick candle มาใกล้ๆสิเนียมีนั่นแหละ Earth.
Finish. Fortune teller. Fortune teller. Fortune teller is uh is a believable of Thai people and Chinese.
I I see in China.
Um, your life, your life in everything this, and today or in the future is up to this,
Uh,
but uh, should not trust this only because everything you have, uh, you you can control.
I saw before uh, in Chinese
Yeah.
Chinese street.
Yeah. You need to change till one till one fall fall down
Uh,
first. Wishing อธิษฐานขอให้เป็นจริง is a truth. Okay, I got number
fifty-five.
fifty-five. Don't have fifty-five. Okay, no problem. I think it's a big, too big. Okay, we small. Okay, again. New one.
Twenty-one.
Twenty-one. This twenty-one.
Yes. What? You will die? <laughs>
Uh,
Don't know.
everything is so far.
Ah, this uh, also
No problem.
this paper in the three language: Chinese, English, Thai.
Yes. Yeah.
Okay, I see.
Um, this twenty-one Thai language.
Uh,
Okay. Yes.
they give uh, food. After that, uh, the monks uh, read something in this food.
Uh-huh.
After that, we can eat this food. Same banana or something.
Oh.
ถ้าคุณจะไป
พระท้าวเวสองค์ใหญ่
ค่ะ
เอ่อสวนสาธารณะไปปั่นจักรยานคือปั่นต้องปั่นข้างในก็ได้
เออ
ปั่นปั่นได้หมดเลยข้างใน
ค่ะ อ่า
ในสวนสาธารณะหนึ่งจุดเที่ยว
โอ
จุด้เที่ยวจุดขายจุดนั้น
ค่ะ
แล้วในเส้นทางเดียวคือกลับมาคือมีพระพระพิฆเนศ
อ่า
อันนั้นต้องทำแบบพิธีกรรมอะไรก็จะว่าอะไรหรือว่าจะผ่านไม่ดูก็ได้
ก็ไปไหว้
อืม
ดูก็ได้
งั้นวันนี้ทั้งวันหนูอยู่นี่ก็คือน่าจะได้ครบเนาะ
อ่าใช่แล้วเสร็จปั๊บ
เออ
มาโซนตลาดน้ำแต่ตลาดน้ำไม่เปิด
ใช่เปิดเสาร์อาทิตย์
คุณจะปั่นข้างในก็ได้
โอเค แต่ไปปั่นข้างใน
เออปั่นดูร้านค้า
และอาหารล่ะ ร้านอาหารอะไรน่ากิน
เดี๋ยวก่อนว่าร้านอาหารอยู่แถบนี้
โอเค
แถบนี้ก็ได้แถบนู้นมีทั้งนั้นเลย
โอ
เยอะ
ข้างทาง อันนี้คือร้านอาหารจะมีก็นี่คือนี่บางกอกทีเฮา ฮะ
โอเคจ้ะ
บางกอกทีเฮาแล้วก็
บางกอกทีเฮาคุณปั่นไปดูในแผนที่เลย
โอโอเค
หลัก
จ้ะขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากสำหรับคำแนะนำ
ครับได้ได้เช่าจักรยาน
เดี๋ยวพาเพื่อนไปแตงก็เพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกัน
จักรยานนี่ก็ได้
<laughs>
Why why you didn't uh, get bicycle and go?
ใช่ Yes yes
เนี่ย
but we need
จักรยานโค้งก็ได้โค้งอ่ะ
okay we we need to take a, a map first. He advised to take a map. มีมะพร้าวมีน้ำให้
คันละห้าสิบบาททั้งวัน
เหรอ
อ่ามีหลายเลือกหลายสไตล์ดูนู่นเยอะแยะ
อ๋อมีหลายสไตล์ เดี๋ยวขอดูก่อนนะคะ
ก็อยากเลือกเอาได้
จ้ะ มีน้ำมะพร้าว
อ่าน้ำเปล่า
อ่า fiftyบาท for one bicycle
อ่า เนี่ยอันนี้
and
เราแบบนี้
free for cool, uh, cool drink, cool water, coconut. And which one which one do you like style of bicycle? หนูชอบแบบอันไม่ต้องก้มมากอะ
เอาแบบไหน ไม่ต้องมากนะ
แล้วก็น่ารักน่ารัก
อ่าได้
สำหรับผู้หญิง
อย่างนี้ไหม เนี่ยอย่างเบาะปรับได้สูงต่ำนี่ไหม
บอปรับได้ใช่ไหมวางของได้
นะ นะ
ขี่ได้ทั้งวันนะเพราะวันนี้จะทั้งวันเลย
จ้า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  เอาแบบไหนดีล่ะเอาแบบแม่บ้านไปดีกว่ามั้ง มีไหม เมื่อยไหมมีเกียร์
เออเอาแบบ มา
Like this, like this.
อืมมีเกียร์ด้วย
จ้า
Yes, because I can't. Uh,
เนี่ยคันนี้คันใหญ่เขามีเกียร์เนี่ยเอานี่คันเอาคัน
อ่าหนูเอาเอาเอาแบบเนี้ยยกสูงปั่นง่าย
เออ ใช่ใช่ นี่คันหนึ่ง
โอเคใช่หนูเอาแบบนี้
อ่าเนี่ยแล้วนี่คันหนึ่ง
โอเค
ได้มันใหญ่ๆเอาคันใหญ่
หนูเอาวันนี้ อันนี้ is mine and how about you?
Same.
Same คุณลุงเอาเหมือนกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
คนละขวด
คนละขวด ไหน which one you can choose?
มาเดี๋ยวมากินมะพร้าวอ่อน
ไม่เอากินเลย ถือไปเลย
กินเลยเหรอเอาได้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 
ใช่
ได้ได้ได้
เพราะว่าหนูคิดว่าน่าจะไปยาวเลยอะค่ะ นี่นะคะ คุณลุงเขาก็แถมมะพร้าวให้คนละลูกด้วย นะ ถ้าใครมา คุ้งบางกระเจ้า
I mean, I want uh, like this, you know, many things.
โอเค คุณลุงเพื่อนจะเอาแบบหนูมีเกียร์ด้วยค่ะ หรือว่าคันนี้ใช่ไหม
ได้ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเค Wait a second. อ่ะ for you.
โอ้
น้ำมะพร้าว
ขอบคุณครับ
น้ำมะพร้าวของที่มะพร้าวของที่นี่เลยใช่ไหมคะ
ที่นี่ครับที่นี่เลยต้นตำรับเลย อึ่งไม่อยู่อึ่งไปเปลี่ยนสายยาง
แล้ว แล้วเวลาเช่านี้ต้องไอ้นี่ไหมเสีย
ใช้
บัตรประชาชนนู่นนี่นั่น
อาบัตรใบครับ ฮะ
เฮ้ยอร่อยมากเลยอ่ะอร่อยไหม
เปลี่ยนยาง หาพื้นที่
ต้องใช้บัตรประชาชนด้วยเหรอคะ
จับใบ
อร่อยจริงๆ
โอ้ย ไม่ใช้ได้ไหมอ่ะ
ฮะ
ไม่ใช้ได้ไหมอ่ะ
ได้
เพราะว่ายังไงก็
มาคืนโอเค
ใช่ยังไงก็อยู่เกาะอันนี้อันนี้มันเป็นเกาะอยู่แล้วค่ะมันไปออกออกไหนไม่ได้
เออ ไม่
เอาเอารถคุณลุงข้ามฟากไม่ได้อยู่แล้ว
เออเดี๋ยวเดี๋ยวพัดเรื่อง
อร่อยไหมอร่อย อืม
Why is not take photo?
หืม Why not take photo?
This just video?
No, I I record you already. Same. อืม อร่อยอะไรอ่ะ
อร่อยไหม
มันเย็นชื่นใจอ่ะ
ได้
อยากกินเนื้อด้วยอ่ะ
ได้เดี๋ยวพาให้
อืม ขอบคุณค่ะ
ไม่มีปัญหา
I want to eat meat.
เบอร์
Young meat. นี่คุณลุงใจดีมากคุณลุงตุ้มนะคะ ถ้าใครจะมาคุ้งบางกระเจ้านี่คือมาเช่าจักรยานของ คุณลุงตุ้มได้ เนี่ยเดินเข้ามาอยู่ข้างวัดเลย คันละห้าสิบบาทเท่านั้น คุณลุงเขาก็จะแถมน้ำเย็นหนึ่งขวด แถมน้ำมะพร้าวและบริการดีมาก ดูแลดีมากเลยนะคะ นี่ตอนนี้คุณลุงเขากำลัง ฝานเนื้อให้ เนื้อมะพร้าวเนื้ออ่อนมากเลย อุ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงใจไม่ไม่ไม่หนูหนูจะถ่ายตอนหนูกำลังจะกินด้วย
ป้อนเลย
ตอนลุงกำลังป้อน
Okay, okay.
นี่นะคะ คุณลุงก็ป้อนด้วย อืม
อร่อยนะ อร่อยนะ
อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยมาก
ไลฟ์สดกันไปเลย
ใช่ เดี๋ยวอีกนิดอีกอีกคำหนึ่ง
อืม อืม
อืม ล้างไหมอ่ะ
นี่แข็ง
อืม
What?
Spoon dirty.
Should wash because I think you will disgust disgust me.
ฉันไม่นิดนึง
คุณลุงล้างช้อนก่อนสิเดี๋ยวเพื่อนหนูรังเกียจ
อ่ะ
No problem, no problem. <laughs>
<laughs> Really?
Yes.
ไม่เป็นไรล้างเปลี่ยนเถอะ
ช้อนเป็นช้อนเป็นช้อนเป็นดูครับ
เนี่ยค่ะกำลังจะควานเนื้อโอ้ยอันนี้ค่อนข้าง quite old not young same me meat quite old นะ <laughs> คุณลุงน่ารักมาก
โอเค ช้อน
Mm.
อร่อยไหม เดี๋ยวเดี๋ยวคุณลุงเขามีน้ำล้างให้แป๊บหนึ่ง Yummy.
อร่อย ขอบคุณครับ
อร่อยไหม โอเค
เดี๋ยวน้ำน้ำมือ กินได้นะเอากินได้ก่อนเลย
วันนี้จะอยู่นี่ทั้งวัน
นะ
วันเสาร์อาทิตย์เมื่อวานคนเยอะไหมคะ
อร่อยนะ
อุ้ยดีแล้วไม่มา If we visit Sat and Sun many crowded people.
Mm. Saturday and Sunday.
Yeah. Work working day is okay นะ Because it quite เพราะว่าถ้าคนเยอะนี่โอ้จักรยานไม่ได้
But but very very hot.
เลย Yeah. ป่ะจ่ายเงินยัง
อยาก
เพศ
No, not yet. This.
คุณลุงเดี๋ยวเสร็จเอามาคืนเนาะอยู่ได้ทั้งวันนะคะ
จ้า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  นู่นเลยเลือกไว้แล้วนู่น
ไหน ไหนเขาต้องการมีเกียร์
นี่นะนู่นนะนู่นก็มีเกียร์นี่ก็มีเกียร์
Which one I take?
Red
Red one? Okay.
has gears too.
นี่คุณเอาคันนี้
หรือว่า you เอา you you should white because it's quite low.
Oh,
อ่าโอเค
เดี๋ยวเราเตี้ยไปนิดนึงขึ้น
ยางโอเคใช่ไหมคะ
อ่าโอเค
No, you white, I'm red because I like red.
อยากให้ได้ด้วย
Thank you.
Hot แน่นอน Today our arms will burn will get burn นะคะ
I can change. Yeah.
เช้งยังไง อ๋อ เช้งแบบนั้น
เนี่ยก็ใช้เบ็ดนะเบ็ดข้าวถ้ามันหนักก็คลายออก
ค่ะ ตายตายตาย แดดร้อนไม่ได้เอาเสื้อไอ้นี่มา